รักครั้งแรกในวัยเกษียณ ตาทินเจ้าของสวนทุเรียนอายุ เจ็ดสิบ ปี ผู้เคร่งขรึมและบ้างานจนไม่เคยสนใจความรักมาก่อน ชีวิตของเขามีแค่การปลูกและการขายทุเรียน ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งหัวใจจะแปรปรวนเพราะเจ๊ดำ แม่ม่ายสาวใหญ่ที่ปราดเปรียว วาจาคมคาย ชอบหยอกเย้าเป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่ง เจ๊ดำเดินทางมาที่สวนของตาทิน เพื่อขอซื้อทุเรียนยกสวน เพื่อนำไปขายต่อในตลาด เจ๊ดำมีบุคลิกโดดเด่น ใส่เสื้อผ้าสีสดใส สะพายกระเป๋าใบโต และพูดเก่งแบบไม่มีใครเทียบได้ เธอชอบหยอดคำหวานใส่ตาทิน อย่างเช่น ตาเจ้าคะ มีของดีในสวนเยอะเลยนะ แต่ที่เจ๊อยากได้ที่สุดก็คือ ตานะคะ หรือแม้กระทั่งทำสวนทุเรียนจนมือด้าน แต่หัวใจยังด้านอยู่หรือเปล่าคะ ตาทินที่เคยอยู่แต่ภายในสวน ไม่เคยเจอคนพูดจาทะเล้นแบบนี้มาก่อน ถึงแม้ว่าจะอายุมากแล้ว แต่เขากลับรู้สึกเหมือนว่ากลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง เวลาคุยกับเจ๊ดำ หัวใจเต้นแรงจนทำอะไรไม่ถูก ลมพัดเอื่อยๆ พาใบไม้แห้งปลิวไปตามพื้นสวนทุเรียนที่แผ่กว้างสุดลูกหูลูกตา ตาทินยืนอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ สายตาขวาดมองต้นทุเรียนที่ปลูกและดูแลมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว ทุกต้นล้วนสมบูรณ์เป็นดั่งสมบัติชิ้นเดียวในชีวิตของเขา ปีนี้ผลผลิตดีเหมือนเช่นเคย ไม่เสียแรงเลยที่ดูแลมาตั้งนาน ตาทินพึมพำกับตัวเอง พลางยกมือขึ้นปาดเหงื่อบนหน้าผาก แม้ว่าจะอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้ว แต่เขายังดูแข็งแรงและปราดเปรียว เหมือนชายหนุ่มที่อยู่กับงานในสวนทุกวัน ชีวิตของตาทินเรียบง่าย ไม่มีภรรยา ไม่มีลูก มีเพียงสวนและบ้านไม้หลังเล็กๆ ที่อยู่คนเดียว เขาคิดเสมอว่าความรักเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับคนที่ต้องใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตกับการทำงานหนัก แต่ความสงบสุขนั้นก็ถูกรบกวนเมื่อรถกระบะสีแดงจอดหน้าสวน เสียงผู้หญิงดังสดใส คุณตา มีใครอยู่ไหมคะ ตาทินชะงัก หันไปมองเห็นผู้หญิงร่างอวบอันในชุดลายดอกสีสดใส กำลังยืนโบกมือทักทาย เขาเดินเข้าไปหาด้วยท่าทีที่ระวังตัว มีอะไรเหรอ ตาทินถามเสียงนิ่ง หญิงคนนั้นยิ้มกว้าง ฉันชื่อเจ๊ดำนะคะ มาซื้อทุเรียนยกสวน เห็นคนแถวนี้บอกว่าทุเรียนของตานี่สุดยอดที่สุดเลย เลยต้องมาขอซื้อถึงที่ ตาทินนิ่งไปครู่หนึ่ง ซื้อยกสวนเลยเหรอ มีเงินพอเหรอฮะ เจ๊ดำหัวเราะเสียงดัง โอ้โห คุณตา อย่าดูถูกแม่ม่ายลูกติดคนนี้สิคะ ถึงหน้าตาฉันจะเหมือนคนชอบเล่น แต่งานจริงจังนะคะ คำพูดติดตลกของเธอทำให้ตาทินหลุดยิ้มบางๆ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี แต่เขาก็เก็บสีหน้าและพาเธอไปดูสวนทุเรียน ระหว่างเดินชมเจ๊ดำไม่หยุดพูด สวนของคุณตานี่มีเสน่ห์จังเลยนะคะ ทั้งร่มรื่น ทั้งสะอาด เจ้าของสวนก็เท่ไม่เบาเลยนะคะ ตาทินกระแอมกระไอ พูดมากจริงนะเราเนี่ย อ๋อ พูดมาก เพราะอยากทำความรู้จักด้วยนะคะตา ใครจะไปคิดว่าคนปลูกทุเรียนจะหล่อขนาดนี้ เจ๊ดำหยอดไม่หยุด หัวใจตาทินที่เคยนิ่งเฉยกลับเต้นแรงขึ้นมาอย่างไม่คุ้นเคย เขาพยายามข่มอาการ แต่สายตาก็เผลอมองไปที่เจ๊ดำอยู่เรื่อย เจ๊คนนี้นี่ เจ๊พูดแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่าเนี่ย ตาทินถามขึ้นเสียงเรียบ แต่ในใจมีแววอยากรู้อยากเห็น เจ๊ดำหันมายิ้มหวาน พูดแบบนี้กับคนที่ถูกใจนะคะตา คำตอบนั้นทำเอาตาทินนิ่งไปเลย ใบหน้าของผู้ชายวัยเจ็ดสิบปีเริ่มขึ้นสีเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว หลังจากเดินชมสวนทุเรียนจนทั่วแล้ว เจ๊ดำก็ไม่หยุดชื่นชมทุเรียนลูกใหญ่ที่แขวนห้อยเต็มต้น โอ้ยคุณตา ทุเรียนลูกนี้ใหญ่กว่าหน้าของฉันอีกนะคะ แบบเนี้ยถ้าฉันขอแบ่งไปขาย คงขายดิบขายดีแน่นอนเลยค่ะ ตาทินยืนกอดอก มองเจ๊ดำด้วยแววตานิ่งๆ พูดดีแบบนี้สุดท้ายจะต่อราคาเก่งไหมล่ะเนี่ย เจ๊ดำหัวเราะเสียงใส ต่อแน่นอนละค่ะ แต่ต่อให้ถูกใจทั้งสองฝ่ายนะคะ จะได้ซื้อขายกันไปอีกนานๆเลย ตาทินไม่ตอบอะไร แต่กลับเดินนำหน้าเจ๊ดำกลับมาที่เรือนไม้เล็กๆ ซึ่งใช้เป็นสำนักงานสวนทุเรียน เขาลากเก้าอี้ไม้มาให้กับเจ๊ดำ นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเอารายการทุเรียนที่มีให้ดูน่ะ แหม คุณตานี่ใจดีจังเลยนะคะ เอ๊ะ หรือเจ๊ดำพูดเก่งจนตาเริ่มใจอ่อนแล้วเนี่ยฮะ เจ๊ดำยังคงหยอดไม่หยุด พูดมากจริง ตาทินบ่นเบาๆ แต่มุมปากของเขาเหมือนจะยิ้มน้อยๆ ก่อนจะรีบหันไปจัดเอกสาร หลังจากพูดคุยเรื่องการซื้อขายจนเสร็จสิ้น เจ๊ดำก็ยังไม่ยอมกลับง่ายๆ เธอขอเดินชมรอบๆบ้านไม้ของตาทินต่อ คุณตาคะ อยู่คนเดียวเหรอคะเนี่ย บ้านเนี้ยใหญ่อยู่นะ แต่ก็ดูเงียบเหงาจังเลยอะค่ะ อยู่คนเดียวมาตลอดละ ตาทินตอบสั้นๆ เจ๊ดำพยักหน้า เหงาแย่เลยนะคะ แบบเนี้ย เจ๊ว่าคุณตาควรจะหาคนมาช่วยดูแลบ้างนะคะ นอกจากต้นทุเรียน คนในสวนก็ต้องการเพื่อนเหมือนกันนะคะ ฉันไม่ชินกับการมีคนอื่นภายในชีวิตของฉันหรอก นี่ตาไม่เคยมีเลยเหรอคะเนี่ย ตาทินชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะตอบเสียงเรียบ ไม่เคยหรอก สนใจแค่สวนอย่างเดียว เจ๊ดำยิ้มบางๆ แต่ชีวิตมันไม่ได้มีแค่สวนอย่างเดียวหรอกนะคะคุณตา ลองเปิดใจให้สิ่งใหม่ๆบ้างสิ เผื่อคุณตาจะได้รู้ว่าโลกข้างนอกมันสดใสกว่าที่เราคิดนะคะ คำพูดของเจ๊ดำทำให้ตาทินเงียบไปสักพักหนึ่ง เขามองผู้หญิงตรงหน้าที่กำลังเดินไปรอบๆด้วยท่าทางมั่นใจ และในขณะนั้นเอง เขารู้สึกแปลกๆ เหมือนมีบางอย่างในใจเริ่มเปลี่ยนไป หลังจากเจ๊ดำกลับไปแล้ว ตาทินยังคงนั่งอยู่บนแคร่หน้าบ้าน หยิบมะพร้าวที่ปอกเตรียมไว้มาขูดด้วยเครื่องมือเก่าๆ ในสวนที่ใช้มานานแล้ว แต่ความคิดของเขากลับลอยไปถึงเจ๊ดำ ใบหน้าของเธอ เสียงหัวเราะ และคำพูดที่ทำให้หัวใจของเขาว้าวุ่นอุ่นขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจ มันเป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยเจอเจอมาก่อนในชีวิตนี้เลย ชีวิตมันไม่ได้มีแค่สวนอย่างเดียวหรอก คำพูดนั้นยังคงดังก้องในหัวของเขา ตาทินถอนหายใจยาว คนอะไรกัน พูดมาก แต่ก็มีอะไรให้คิดตามด้วย คืนนั้นเอง ตานอนมองเพดานบ้าน นานกว่าที่เคยจะเป็น ปล่อยให้ความเงียบกลายเป็นเวทีที่หัวใจของเขาเริ่มพูดคุยกับตัวเองไปแล้ว เช้าวันต่อมา ตาทินยังคงเริ่มวันเหมือนเช่นทุกวัน เขาเดินสำรวจสวนทุเรียนตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ถือมีดเล่มเก่าที่ใช้อยู่เป็นประจำติดมือไว้ด้วย ท่ามกลางสายลมเย็น และเสียงนกร้องเบาๆ ความสงบสุขในสวนทำให้เขารู้สึกเหมือนเดิมทุกๆวัน แต่วันนี้มันกลับไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เสียงเครื่องยนต์รถกระบะดังขึ้นจากทางเข้าหน้าสวน ตาทินหันไปมอง ก็เห็นรถคันเดิมของเจ๊ดำ เขาถอนหายใจเบาๆ แล้วพึมพำกับตัวเอง มาอีกแล้วเนี่ย เจ๊ดำก้าวลงมาจากรถในชุดลายดอกสีสันสดใสเหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้มีตะกร้าหวายใบใหญ่ติดมือมาด้วย อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณตา เสียงสดใสดังขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มกว้าง มาแต่เช้าเลย มีธุระอะไรอีกล่ะ ตาทินถามด้วยน้ำเสียงที่พยายามทำให้มันนิ่งที่สุด เจ้เอาของมาฝากนะคะ เมื่อวานซื้อขายกันดี เจ้ก็ต้องมีน้ำใจใช่ไหมล่ะคะ เจ๊ดำเปิดตะกร้าหวาย เผยให้เห็นอาหารที่เธอเตรียมมา มีทั้งข้าวเหนียวไก่ย่าง ส้มตำ และขนมหวานเล็กๆน้อยๆ เอามาทำไม ฉันไม่ได้บอกว่าฉันอยากได้นะ ตาทินพูด แต่สายตากลับจ้องอาหารในตะกร้า แหมคุณตา อย่าทำเหมือนไม่สนใจสิคะ เจ้รู้หรอกว่าคุณตาแอบชอบข้าวเหนียวไก่ย่าง ไม่งั้นจะมีกลิ่นน้ำลายไหลเหรอคะเนี่ย เจ๊ดำแซวพร้อมหัวเราะเบาๆ ตาทินหันหน้าหนี พูดจาไร้สาระจริง แต่สุดท้ายก็ยอมให้เจ๊ดำจัดแจงปูเสื่อใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็วางอาหารทั้งหมดลง ตาทินนั่งกอดอกมองเจ๊ดำที่หยิบข้าวเหนียวไก่ย่างมาใส่จานให้กับเขา กินเถอะค่ะคุณตา เดี๋ยวเจ้จะไม่กินก่อนนะ แล้วเธอจะมายุ่งอะไรกับฉันนักหนาล่ะ ตาทินถามตรงๆ เจ๊ดำหยุดชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มและตอบว่า เพราะเจ๊ชอบคุณตายังไงล่ะคะ คำตอบนั้นทำให้ตาทินนิ่งเงียบไป ใจของเขาเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาหันไปมองเจ๊ดำอย่างจริงจัง พูดจริงเหรอ จริงสิคะ เจ๊ดำยิ้มตาหยี ตาอาจจะมองว่าฉันพูดเล่น แต่เจ๊ดำคนนี้ไม่เคยเจอใครที่ทำงานหนัก มีความรับผิดชอบ และยังมีเสน่ห์แบบนี้มาก่อนเลยนะคะ ตาทินพยายามเก็บอาการ แต่หน้าของเขาเริ่มแดงเล็กน้อย ฉันแก่แล้ว เธอไม่กลัวคนอื่นมองว่าแปลกเหรอ ทำไมต้องแคร์คนอื่นล่ะคะ คนเราไม่เลือกหรอกนะคะว่า ความรักมันจะมาเมื่อไหร่กัน หรือกับใคร แค่เจ๊ดำรู้สึกว่าตาช่วยทำให้ใจของเจ้เต้นแรงทุกครั้งที่ได้เจอกันก็พอละ ประโยคนั้นทำให้ตาทินนิ่งอึ้ง ไม่เคยมีใครพูดแบบนี้กับเขามาก่อน ในวัยเจ็ดสิบปีของเขา มันเหมือนการเปิดประตูบานใหม่ ที่ทำให้เขาไม่เคยรู้ว่ามันมีอยู่ เธออย่ามาพูดเล่นน่ะ ฉันไม่เหมือนคนอื่นนะ ตาทินพึมพำเบาๆ เจไม่ได้พูดเล่นนะคะ เจดำก็ตอบเสียงจริงจัง เจแค่อยากให้คุณตารู้ว่า บางทีความสุข มันก็ไม่ใช่แค่การอยู่กับสวน มันอาจจะเป็นการมีใครสักคนที่พร้อมจะอยู่ข้างๆตาไปทุกๆวัน คำพูดของเจ๊ดำทำให้หัวใจของตาทินอุ่นขึ้น เขาไม่ตอบอะไร แต่ยอมกินข้าวเหนียวไก่ย่างอยู่เงียบๆ หลังจากมื้อเช้ากลางสวนผ่านไป เจ๊ดำไม่ได้รีบร้อนกลับบ้านเหมือนครั้งก่อน เธอยังคงเดินสำรวจรอบๆสวน พร้อมทั้งเอ่ยถามโน่นถามนี่เกี่ยวกับต้นทุเรียน ต้นมังคุด และพืชอื่นๆที่ตาทินปลูกไว้ คุณตา สวนเนี้ยทำมานานกี่ปีแล้วคะ ก็ราวๆเกือบห้าสิบปีแล้วมั้ง ฉันปลูกเองทุกต้น ดูแลเองทั้งหมดทุกอย่างเลย ตาทินตอบเสียงเรียบ แต่น้ำเสียงแฝงไปด้วยความภาคภูมิใจ เจ๊ดำพยักหน้าอย่างชื่นชม เก่งจังเลยนะคะ นี่เจ๊ว่าสวนคุณตานี่ไม่ธรรมดาเลย เหมือนชีวิตคุณตาทั้งชีวิตอยู่ตรงนี้ ตาทินพยักหน้าเล็กน้อย ก็ใช่นะ สวนนี้แหละที่ทำให้ฉันมีทุกอย่าง แต่คุณตามีคนช่วยดูแลบ้างหรือเปล่าล่ะคะ หรืออยู่คนเดียวแบบนี้มาตลอดเลย เจ๊ดำถามเสียงนุ่ม ตาทินชะงักเล็กน้อยก่อนตอบ ก็อยู่คนเดียวมาตลอด มีคนงานในสวนช่วยบ้าง แต่งานหลักๆ ฉันก็ทำเอง ไม่อยากยุ่งพึ่งใครหรอก ไม่เหงาเหรอคะตา คำถามนั้นทำให้ตาทินนิ่งเงียบ เขาไม่ตอบทันที เหงาไหมน่ะเหรอ ตาทินพึมพำเบาๆ แล้วเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ก็อาจจะมีบ้างนะ แต่ฉันก็ชินแล้วล่ะ เจ๊ดำเดินเข้ามาใกล้ ก่อนจะยิ้มให้อย่างจริงใจ แต่คนเรานะคะ ถึงจะชินกับการอยู่คนเดียว แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องการใคร จริงไหมล่ะคะตา ตาทินมองหน้าของเจ๊ดำ คำพูดของเธอเหมือนไปกระทบใจของเขาอย่างจัง เขารู้สึกว่าเธอพูดถูก ในบางช่วงของชีวิต แม้จะมีความสงบสุขอยู่รอบๆตัว แต่ลึกๆข้างในมันก็ยังมีบางอย่างที่ขาดหายไป เจ๊ดำยังคงอยู่ต่อไม่ยอมกลับง่ายๆ ครั้งนี้เธอขออาสาไปช่วยตาทินเก็บมังคุดที่สุกแล้วในสวน เจ๊ช่วยได้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่คนมือหนักจนจะทำของเสียหายได้นะคะ ตาทินมองหน้าของเจ๊ดำก่อนจะยอมให้เธอถือกระจาดใบเล็กๆ เดินตามเข้าไปที่ต้นมังคุด ระวังหนามจากกิ่งล่ะ อย่าเข้าใกล้เกินไปนะ ตาทินเตือนเมื่อเห็นเจ๊ดำเดินเข้าใกล้มากเกินไป โอ้โห คุณตา คุณตานี่เหมือนพ่อแม่เลยนะคะ เป็นห่วงเป็นใยไปซะหมดเลย เจ๊ดำหัวเราะ แต่ก็ถอยออกมาตามคำเตือน ไม่อยากให้เธอเจ็บ ก็แค่นั้นเอง ตาทินตอบเสียงเรียบ เจ๊ดำยิ้ม ขอบคุณนะคะ ทั้งสองช่วยกันเก็บผลมังคุดจนเต็มกระจาด เสียงพูดคุยเบาๆ ระหว่างทำงานช่วยคลายความเงียบเหงาภายในสวน ตาทินรู้สึกว่าการมีเจ๊ดำอยู่ด้วยไม่ได้รบกวนหรือสร้างปัญหาให้เขา แต่กลับทำให้หัวใจของเขารู้สึกผ่อนคลายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หลังจากส่งเจ๊ดำกลับไป ตาทินนั่งอยู่บนแคร่หน้าบ้านอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้มองฟ้าเปล่าๆ เหมือนทุกคืนที่ผ่านมา เขานั่งคิดถึงคำพูดและรอยยิ้มของเจ๊ดำ ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงพูดแต่เรื่องที่ทำให้ฉันคิดมากนักนะ ตาทินพึมพำ ใจของเขาเริ่มรู้สึกแปลกไป เหมือนกำแพงที่เขาสร้างมาตลอดชีวิตกำลังจะถูกคลื่นความรู้สึกบางอย่างซัดกระหน่ำ เช้าวันถัดมาตาทินยังคงเริ่มวันใหม่ในสวนเหมือนเคย แต่คราวนี้เขาสังเกตว่าตัวเองเฝ้ารอฟังเสียงเครื่องยนต์รถกระบะของเจ๊ดำอย่างไม่ตั้งใจ นี่ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ตาทินพึมพำพลางสะบัดหัวไหล่เพื่อไล่ความคิดฟุ้งซ่าน แต่พอเวลาผ่านไปจนเกือบสาย เสียงที่เขารอคอยก็ไม่ดังขึ้น หายไปไหนของเขาเนี่ย เขาพูดกับตัวเอง พร้อมกับเดินกลับเข้าบ้านโดยพยายามไม่สนใจเรื่องนี้ แต่ถึงจะพยายามยังไง ใจเขาก็เหมือนมีอะไรขาดหาย ตลอดช่วงเช้าตาทินทำงานในสวนอย่างเหม่อลอย จนคนงานที่มาช่วยถึงกับแอบมองด้วยความรู้สึกสงสัย ตา วันนี้ดูแปลกๆไปนะ คนงานคนหนึ่งกระซิบกับเพื่อน เหมือนใจลอยๆยังไงก็ไม่รู้ หรือว่าจะคิดถึงใคร อีกคนพูดติดตลก ตาทินได้ยินแต่ทำเป็นไม่สนใจ เขารีบเดินหลบไปอีกมุมหนึ่งของสวน เพื่อหลีกเลี่ยงคำถาม แล้วนี่มาทำอะไรอีก มีธุระอะไรกับสวนของฉันอีกล่ะ เจ๊ดำหัวเราะเบาๆ ไม่มีธุระหรอกค่ะ วันนี้แค่อยากมาคุยกับตาเฉยๆ เจ๊อยากรู้จักคุณตาให้มากขึ้นนะคะ รู้จักฉันไปทำไมกันล่ะ ฉันมันก็แค่คนแก่ธรรมดาคนหนึ่ง ตาทินตอบแต่ในใจลึกๆของเขาแอบหวั่นไหวกับคำพูดของเธอ เจ๊ดำมองเขาด้วยแววตาจริงใจ เพราะเจ๊คิดว่าคุณตามีอะไรมากกว่าที่ตัวเองคิดว่า คนแก่ที่ทำสวนจนเป็นเศรษฐี แต่ไม่เคยมีใครข้างๆคุณตา คุณตาไม่เคยรู้สึกเหงาเลยเหรอคะเนี่ย คำถามนั้นทำให้ตาทินนิ่งไป เขาไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้อย่างจริงจังมาก่อน ฉันชินกับการอยู่คนเดียวแล้วล่ะ เขาตอบแต่เสียงของเขาเบากว่าปกติ ชินกับความเหงาไม่ได้แปลว่าต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิตนะคะ เจ๊ดำพูดน้ำเสียงอบอุ่นมาก บางทีเจ๊อยากเป็นคนที่ช่วยเติมเต็มในสิ่งที่คุณตาขาดอยู่ก็ได้นะคะคุณตา คำพูดนั้นทำให้ตาทินรู้สึกเหมือนหัวใจของเขาถูกบีบเบาๆ เขามองหน้าเจ๊ดำตรงๆเป็นครั้งแรก ทำไมเธอถึงสนใจฉันนักล่ะ เจ๊ดำยิ้มก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เพราะคุณตาคือคนที่ทำให้เจ๊รู้สึกว่าการพูดคุยกับใครสักคนมันมีความหมาย เจ๊ชอบความเงียบสงบของสวนนี้ ชอบความจริงใจในสายตาของคุณตา และเจ๊ก็อยากอยู่ข้างๆ คนที่ไม่เคยให้โอกาสตัวเองได้มีความสุขเลย ตาทินฟังแล้วหัวใจของเขาเหมือนเริ่มเปิดออกทีละนิด ความรู้สึกที่เขาพยายามเก็บกดเอาไว้เริ่มเอ่อล้นขึ้นมา หลังจากเจ๊ดำพูดจบ เธอก็ลุกขึ้นนั่งข้างๆตาทินอย่างใกล้ชิด ใกล้จนตาทินรู้สึกถึงกลิ่นหอมอ่อนๆจากตัวของเธอที่ลอยมากระทบจิตใจของเขา เจ๊ดำเรียกเสียงหวานพร้อมกับเอนตัวเข้าไปเล็กน้อยจนหัวไหล่ของเธอแทบจะชนกับแขนของเขา รู้ไหมคะว่าตอนคุณตามองเจ้เมื่อกี้เนี้ย เจ้ใจเต้นแรงเลยนะคะ ตาทินสะดุ้งเล็กน้อยรีบขยับตัวถอยหนีอย่างไม่แน่ใจ อย่าพูดเล่นนะเจ้ ฉันมันก็แค่คนแก่ตาแก่ธรรมดาน่ะ โอ้ยคุณตาเนี่ยชอบพูดลดค่าตัวเองอยู่เรื่อยเลย เจ๊ดำยิ้มพร้อมกับขยับเข้ามาใกล้อีกครั้ง คนอย่างคุณตานะคะมีเสน่ห์ที่สุดแล้วล่ะค่ะ เจ๊ว่านะผู้หญิงคนไหนได้อยู่ใกล้ต้องใจละลายทุกคนล่ะค่ะ พอเถอะนะตาทินเริ่มหน้าแดงแต่พยายามแสร้งทำเป็นนิ่งเฉย ฉันแก่จนหัวงอกหมดแล้วจะไปมีเสน่ห์อะไร เจ๊ดำหัวเราะเบาๆก่อนจะยกมือขึ้นแตะแขนของเขาเบาๆไม่เกี่ยวกับอายุหรอกค่ะเจไม่ได้มองที่อายุเจมองที่หัวใจต่างหาก ตาทินนิ่งไปกับคำพูดนั้นหัวใจที่เคยนิ่งสงบเริ่มเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว แล้วนี่จะอยู่ยาวเลยเหรอฮะตาทินถามเปลี่ยนเรื่องแต่เจ๊ดำกลับยิ้มกว้างใช่แล้วค่ะวันนี้เจ๊ตั้งใจอยู่ช่วยงานคุณตาทั้งวันเลย เธอพูดพร้อมกับลุกขึ้นยืน หรือว่าไม่อยากให้เจ๊อยู่ฮึ ไม่ได้ว่าอย่างนั้น แต่ว่าตาทินอึกอักไม่กล้าตอบตรงๆ เจ๊ดำยิ้มอย่างรู้ทันก่อนจะโน้มตัวลงมากระซิบข้างหูของเขาเบาๆ ถ้าเจ้อยู่แล้วคุณตารู้สึกหวั่นไหวก็ไม่ต้องเก็บไว้ในใจหรอกนะคะ เสียงกระซิบของเธอเหมือนจุดไฟในหัวใจของตาทิน เขาได้แต่มองตามหลังเจ๊ดำที่เดินไปยันโรงเก็บของ โดยไม่รู้ว่าความรู้สึกที่เขาพยายามกดเก็บเอาไว้กำลังค่อยๆเอ่อล้นออกมา เจ๊ดำไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่า เธอเดินเข้ามาช่วยงานตาทินทุกอย่าง ตั้งแต่ยกกระสอบปุ๋ยไปจนถึงรดน้ำต้นทุเรียน คุณตา เจ๊ไม่เคยทำแบบนี้นะคะ แต่พอได้ลองแล้วก็สนุกดีเหมือนกันนะคะเนี่ย เธอพูดพร้อมยิ้มสดใส ระวังหลังด้วยล่ะ ยกของหนักเดี๋ยวปวดหลังเอา ตาทินบอกเสียงดุๆ แต่ในใจกลับรู้สึกเอ็นดูที่เห็นเจ๊ดำพยายามช่วยงานอย่างจริงจัง เจ๊ยังสาวนะคะ คุณตาไม่ต้องห่วง เธอพูดพลางหันมายิ้มยั่วเล็กน้อย ตาทินถึงกับหลบสายตาไปอีกทางหนึ่ง ใจเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เจ๊ดำสังเกตเห็นอาการของเขา เธอหัวเราะเบาๆ ก่อนจะพูดลอยๆ คุณตาเนี่ยน่ารักจริงๆเลยนะคะ เจ้เริ่มชอบมากขึ้นทุกทีแล้วสิ คำพูดนั้นทำให้ตาทินหยุดชะงัก เขาหันมามองเธอด้วยแววตาสับสน พูดแบบนี้มันหมายความว่ายังไงกันเหรอ ก็หมายความตามที่พูดนั่นแหละค่ะ เจ๊ดำตอบตรงๆ พร้อมกับเดินเข้าไปใกล้เขา หรือคุณตาจะบอกว่าไม่รู้สึกอะไรกับเจ้เลยฮึ ตาทินนิ่งเงียบไปเมื่อเจ๊ดำเดินเข้ามาใกล้ ใกล้จนเขาสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆของเธอ หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา แต่เขาพยายามสงบสติอารมณ์ เจ้ พูดอะไรแบบนี้ ฉันเออ ฉันไม่เคยคิดเออ เขาอึกอัก พยายามจะหาคำพูดมาโต้ตอบ แต่กลับรู้สึกเหมือนโดนมัดมือมัดเท้าเอาไว้ เจ๊ดำยิ้มอย่างมั่นใจ เธอไม่พูดอะไรต่อ แต่ยื่นมือไปแตะเบาๆที่มือของตาทิน คุณตา บางทีเราอ่ะควรฟังหัวใจตัวเองบ้างนะคะ ตาทินรู้สึกถึงความอบอุ่นจากสัมผัสนั้น เขามองหน้าของเจ๊ดำตรงๆ เป็นครั้งแรก และพบว่าแววตาของเธอเต็มไปด้วยความจริงใจ เจ้ นี่เธอไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม เสียงของเขาเบาและแผ่วเหมือนคนที่ไม่มั่นใจ เจ๊ดำหัวเราะเบาๆ ก่อนจะตอบว่า ล้อเล่นทำไมล่ะคะ เจ๊พูดจากใจจริง คุณตาคือคนที่เจ๊อยากอยู่ด้วย และเจ๊ดำเชื่อว่าคุณตาก็รู้สึกเหมือนกัน คำพูดนั้นเหมือนเป็นสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจตาทิน เขานิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจยาวๆ ฉันไม่เคยคิดว่าจะมีใครมาสนใจคนแก่ที่เอาแต่ทำงานอย่างฉัน แต่ถ้าเธอพูดจริงๆ เขาหยุดเล็กน้อย เหมือนกำลังตัดสินใจ เจ๊ดำจับมือของเขาแน่นขึ้น คุณตาไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะ บางทีความรักมันไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมากมาย เรามีวันนี้ก็พอแล้วไงคะตา จนสามเดือนต่อมาหลังจากวันนั้น ตาทินกับเจ๊ดำก็เริ่มใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น จากคนที่เคยพูดคุยกันแต่เรื่องงาน กลายเป็นคู่ที่พูดถึงกันได้ทุกเรื่อง เจ๊ดำมักจะหยอดคำหวาน หรือท่าทางน่ารักน่ารักให้กับตาทินได้ใจเต้นอยู่เสมอ ส่วนตาทินที่เคยเป็นคนดุและเก็บตัวก็ค่อยๆเปิดใจและยิ้มมากขึ้น จนวันหนึ่งขณะที่ทั้งสองนั่งอยู่ใต้ต้นทุเรียนด้วยกัน ตาทินเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง เจ๊ดำ คะ เจ๊ดำหันมามองเขาด้วยสายตาสงสัย ถ้าเธอไม่รังเกียจ ตาทินล้วงอะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋าเสื้อ มันคือกล่องแหวนไม้แกะสลักที่เขาทำเอง ฉันอยากให้เธอมาอยู่ด้วยกันอย่างจริงจังจะได้ไหมล่ะ เจ๊ดำถึงกับตะลึงไปพักหนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาทั้งน้ำตา เธอเอื้อมมือไปรับแหวนมาใส่ คุณตานี่ช่างเซอร์ไพรส์เจ๊ดำจริงๆเลย เธอพูดพร้อมกับหัวเราะ เจ๊ตกลงค่ะ เจ๊จะอยู่กับคุณตาไปตลอดชีวิตเลย ตลอดชีวิตเลย ตลอดชีวิตเลย